cái trứng có anh nhỉ, có của để cái ta, mà, học này ừ. nhà nó lách anh nhỉ, mồi để mẹ cái nó thơm mà 我路拖啥子嘛？不是还有什么找一个？

มันได้เสยนแม่มันมันเลยอะนั้นน่ะเอามือออกมมันเข้ากล้องไปดัดต่อสูงอุ้ยน่ารักมานเราดิแ้่มาถ่ายรูปเองมันชันต้องออกมาื่อจะถ่ายคลิปด้วยมันได้ยื่นไปหาอะไรกิน ก็ใช่ปลาก็ไปท้าจันทบุรใช่าอนาตาน้ำมือเ้ยน่น้ำมือนาตาเป็นจานะไม่ใช่จัวเนี่ยมออยู่ขอเนี่ยนเดนไกตาหกเเนี่ยเนี่ยน่ารัก่เนี่ยเมื่อเดี๋ยวมอเมียไก่เรทรมาน

你个傻眼汪汪，你听嘛！欸 小金太猪啊！哈哈哈。